สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้บีอยู่ที่บ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาชิมผลไม้บ้านพ่อปู่แม่ย่ากันนะคะ ยังไม่สุกหรอกนะคะ แต่ว่า บีจะพาดูว่ามีอะไรกินบ้างที่เยอรมันนะคะ ผลไม้มีช่วงนี้มีอะไรที่มันออกลูกออกผลไม้ชิมบ้าง ไปชิมกันเลยดีกว่ากัน ไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ทุกคนคะจะเห็นว่าลูกเชอร์รี่เริ่มแดงแล้วนะคะ ทุกคนนี่ดู ลูกใหญ่ด้วยนะ ข้างบนสุกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า เป็นไงคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนบ้านพ่อปู่แม่ย่าสุกแล้วว่ะ อืม หวานมากเลยอ่ะ อร่อยทุกคน เดี๋ยวบีหากินต่อดีกว่า อร่อยอ่ะ ทุกคนบีเจออีกลูกแล้วนะคะ พอสุกอยู่นะคะ พอกินได้อยู่ นี่ค่ะทุกคนลูกเชอรี่เริ่มสุกแล้วนะ ชิมกันเลยดีกว่านะคะ อืม หวานแต่ไม่หวานเท่าลูกแดงๆเมื่อกี้นี้นะ แต่ว่าอร่อยทุกคนกำลังแบบกรุบๆด้วยอ่ะ อืม อร่อยมากค่ะทุกคน ไปดูผลไม้อย่างอื่นต่อเลยดีกว่า ตอนนี้บี้กำลังเดินไปด้านหลังนะคะ ว่าจะไปลองชิม มะยมฝรั่งทุกคนรู้จักไหมคะ ที่นี่ที่เยอรมันเรียกว่า Stackelbeeren นะ มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยแต่ว่าถ้ามันสุกอ่ะมันจะหวานนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยดีกว่า ระหว่างที่เดินไปอ่ามะยมป่าของเยอรมันนะคะทุกคน มา warm house ของแม่ย่านะคะ อ่าสตรอเบอรี่ป่าเริ่มสุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่มาลองชิมกันเลยดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะทุกคนลูกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะสตรอเบอรี่ป่าเห็นไหมเอ่ย อืม ถ้าลูกมันแดงๆอ่ะ มันจะหวานเหมือนสตรอเบอรี่เลยนะคะทุกคน ไปเก็บให้ดูอีกสองผลนะคะ เนี่ยแล้วตอนนี้มันกำลังแดงฉ่ำเลยค่ะทุกคน หวานมากเลย อืม อร่อยอะ อร่อย เห็นไหมคะทุกคน มันแอบอยู่ตรงข้างใต้เห็นไหมคะ มีเยอะเลยนะ นี่ไง ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปหามะยมป่ากินกัน มะยมฝรั่งไม่ใช่มะยมป่าพูดผิดขอโทษทีนะคะ ประชาชน <laughs> ถึงแล้วนะคะต้นมะยมป่าเดี๋ยวให้ดูนี่คือต้นมะยม ที่ฝรั่งเรียกนะคะทุกคนเดี๋ยวบีให้ดู ต้นนี้นะคะ จะมีหนามเจ็บๆเลยทุกคน ซึ่งเยอรมันลูกเนี้ย เขาเรียกว่าลูกสตักเกอร์แบร์ แล้วมีความเปรี้ยว ซึ่งคนไทยบอกว่าไอ้ลูกเนี้ย คล้ายมะยมบ้านเราสุดแล้วก็คือ มันจะเปรี้ยวและมีน้ำทุกคนถ้ามันสุกนะคะก็จะออกเป็นสีม่วงๆแล้วก็จะหวานขึ้นหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสีเขียวเนี้ยก็คือจะเปรี้ยวเหมือนมะยมเราเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่านะคะทุกคน ว่าจะเปรี้ยวแค่ไหนนะคะทุกคนลูกเขียวๆถ้าสีม่วงหวานอร่อยเลย ฟังเสียงนะทุกคนมันกรอบจริงๆนะ โอ้ มันเปรี้ยวแต่มันเปรี้ยวแบบ มันเปรี้ยวอร่อยอะค่ะทุกคนมันเปรี้ยวเห็นไหมเป็นเม็ดๆเหมือนมะยมบ้านเราเลยมันออกเปรี้ยวๆแต่ไม่เปรี้ยวจี๊ดแบบกินไม่ได้แต่เปรี้ยวแบบอร่อยอร่อยแล้วก็ บีว่าถ้าเอาไปตำตำมะยมอะ น่าจะอร่อย แต่ว่า ไม่กล้าหยิบไปเยอะ เดี๋ยวกลัวแม่ย่าไม่ได้กินเพราะต้นมันมีต้นแค่แบบ ต้นเตี้ยๆเล็กๆเองนะคะทุกคน เอามาชิมให้ทุกคนดูดีกว่าว่าไอ้ต้นเนี้ยเยอรมันเรียกชตักเกแบร์ แล้วมันมีรสชาติคล้ายมะยมบ้านเราค่ะทุกคนถ้าบ้านใครมีนะลองเอาไปตำมะยมกินนะคะอร่อยมากบอกเลย อืม เปรี้ยวตายหยีอ่ะแต่ว่าอร่อยอ่ะถ้าตำมะยมมันต้องแซ่บมาก มันใจน้ำปลาร้าน่าจะแซ่บสุดๆเออ ลูกผลไม้ต่อไปนะคะที่บีจะพาทุกคนชิมนั่นก็คือ ทุกคนรู้จักไหมที่เยอรมันเรียกว่าโยฮันนัสแบร์นะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน แล้วมันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆก็คือคนไทยอ่ะเอาไปใส่ พริกป่นน้ำตาล น้ำปลา นะคะแล้วก็คลุกคลุกคลุก มันเปรี้ยวกว่าแอมะยมนี่ทุกคน แต่ว่ามัน มันตื่น <laughs> มันตื่นเลยจริงๆแล้วมันก็ อร่อยอ่ะอันเนี้ยพี่ทีน่าชอบมากนะคะลูกสาวคนโต เพราะนางชอบกินเปรี้ยวนางบอกว่าอร่อยส่วนตัวบิวว่ามันก็มันก็เปรี้ยวดีอร่อยดีคือมันไม่ได้เปรี้ยวมากแบบกินไม่ได้อะทุกคนมันเปรี้ยวแบบว่า กินแบบ ว้า ให้ตื่นให้แบบว่า ให้หาย ส่างไปเลยจากความง่วงนอนค่ะทุกคน <laughs> แต่อร่อยมากนะคะ ดูต้นมันเลยคะ ต้นมันเล็กๆเองนะ แต่ว่า ลูกอะเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนเห็นไหม แดงๆเต็มไปหมดเลย เมื่อก่อนน่ะ แม่ย่ามีต้นใหญ่กว่านี้อีกนะคะ แต่ว่านางตัดออกเพราะว่ามันมันมันใหญ่มากเกิน เหลือแค่นี้แต่แค่นี้ก็คือแบบพอกินได้ไปถึงข้างหลังนะคะ ทุกคนเห็นไหม กำลังดีเลยค่ะทุกคน อร่อยทุกคนอร่อยค่ะ จากนั้นนะคะทุกคนบีจะพามาดูอีกสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งเมื่อกี้เป็นสีแดงเนาะ คราวนี้เรามาดูสายพันธุ์ที่เป็นสีขาวบ้างค่ะทุกคน ซึ่งเป็นพันธุ์เดียวกันนะ แต่ว่าเขาจะเป็นสีขาวนะคะ มาชิมรสชาติกันค่ะ ว่าแตกต่างกันแค่ไหน อุ๊ย นี่ค่ะทุกคนพันธุ์สีขาว สีขาวอะ จะไม่เปรี้ยวเท่านะคะ จะหวานๆหน่อย แล้วก็อร่อยหนูว่า บีว่านะ คลุกกับพริกป่น น้ำปลา น้ำตาล ทรายนะคะ กำลังดีเลยค่ะทุกคน อืม มันคือแบบ อืม กินเล่นได้เลยอ่ะ กินเล่นๆเลยนะ ไม่ต้อง อุ๊ย หล่นมาเลย ไม่ต้องกินอย่างอื่นเลยนะ อืม เนี่ยทุกคน ลูกใสๆ แล้วมีความเปรี้ยว มีความ อืม จี๊ดจ๊าด <laughs> ไปเถอะค่ะทุกคน ไปที่เมืองอื่นต่อกัน ผลไม้ถัดไปที่บ้านแม่ย่าค่ะทุกคน ไอ้ลูกเนี้ย ถ้าสุกอ่ะ จะออกเป็นสี ม่วงๆนะคะ ซึ่งลูกเนี้ยไม่เหมือนกับลูกชตาคแบร์นะคะทุกคน ลูกชตาคแบร์จะออกหวาน แต่ลูกเนี้ยก็ออกหวานแต่ออกเป็นสีออกเข้มกว่านะคะ เวลาสุก เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่าตอนไม่สุกเนี่ย มันจะแซ่บ มันจะเปรี้ยวแค่ไหน นี่ค่ะทุกคน โอ้โห ทุกคน อีเนี่ย มันเปรี้ยวกว่าอีมะยมอีกนะ อือหือ บีว่าทั้งสองชนิดนี้นะ เอาไปตำมะยมบ้านเรานะ อร่อยเหมือนกันกันทุกคน เปรี้ยวถูกใจเหมือนกันแน่นอน แต่ลูกเนี้ยเดี๋ยวบีดูอินเทอร์เน็ตให้อีกทีนึงนะคะ ว่ามันชื่อว่าอะไรบีลืมชื่อไปแล้ว แล้วบีจะให้ดูว่าภาพตอนเขาสุกเนี่ย จะเป็นสีอะไรยังไงนะคะทุกคน แต่ว่า อือหือ เอาไปตำอ่ะ มันต้องแซ่บมากเลยค่ะทุกคน อืมอร่อยอ่ะ มันเปรี้ยวถูกใจมากเลยทุกคนค่ะ หรือบีจะเอาไปตำดี หรือจะเก็บไปดี เราไปตำที่บ้าน ให้ทุกคนชิมดูไอ้ให้แล้วก็มาให้แล้วก็มาชิมให้ทุกคนดูว่า มันจะอร่อยแค่ไหนทุกคน แต่บีว่า ลูกเนี้ยน่าจะอร่อย แต่บีขอคิดดูอีกทีนะคะว่าบีจะ เก็บเก็บไปสักนิดสักหน่อยเอากลับบ้านเพื่อจะเอาไปลองตำเป็นเหมือนตำมะยมบ้านเราดูนะคะ ใส่ปลาร้า น่าจะอร่อยนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราไปชิมลูกอื่นกันต่อดีกว่านะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นต้นแอปเปิลนะคะทุกคน ลูกหล่นเต็มเลยค่ะทุกคน มันยังไม่สุกนะ ยังลูกเล็กเกินนะคะทุกคน บีว่ามันน่าจะเปรี้ยวมากเลยอะตอนนี้มันน่าจะเปรี้ยวฝาดๆอะมันไม่น่าอร่อยอะแอปเปิลช่วงเนี้ย แอปเปิลนี่ต้องรออีกสักหน่อยนะคะสักประมาณสิงหาอะไรเงี้ยถึงจะเริ่มอร่อยหน่อย ไปชิมอย่างอื่นกันดีกว่าเถอะทุกคน ตอนนี้เราอยู่มาอยู่มุมด้านหลัง <laughs> หลังสวนบ้านแม่ย่านะคะ ก็จะเมื่อเจอต้นแอปเปิล ที่บีเคยถ่ายให้ดูแล้วนะ แล้วก็เจอต้นลูกแพรนะคะ ที่บีก็เคยถ่ายให้ดูแล้วเหมือนกันทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวบีจะพาไปชิม ลูกพลัมนะคะ ซึ่ง ลูกมันอยู่ด้านนอกอะ่ะ เดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกกันดีกว่า เดี๋ยวไปลองชิมกันค่ะทุกคน ว่าจะเป็นรสชาติยังไงนะคะ ตอนนี้ วันนี้ออกมาด้านนอกของบ้านแม่ย่านะคะทุกคน เพื่อจะมาชิมต้นลูกพลัม บีเห็น ไหมไทยเขาเก็บ แต่หนูบีไม่แน่ใจว่า <laughs> จะพูดว่าหนูเพราะว่าชินกับคำว่าหนูมากเลย ว่าไหมไทยเขาเก็บเนี่ยใช่ลูกพลัมตัวนี้หรือเปล่าทุกคน มาลองชิมกันไหม ว่าไม่สุกอ่ะมันมีรสชาติยังไงทุกคน บีไม่เคยกินแบบไม่สุกนะ กินแต่แบบเปรี้ยวๆค่ะ ทุกคน กินไม่ได้หรอกทุกคน เอาไปตำก็กินไม่ได้ มันฝาด ทุกคนคะลูกเนี้ยกินไม่ได้เลยถ้าไม่สุกอ่ะ ต่อให้ตำก็ไม่อร่อย มันฝาดเกินทุกคนไม่อร่อย บีว่านะ ไปกินมะยมที่เรา ที่เราจะไปตำกันดีกว่าไอ้ลูกนี้นะคะ แนะนำเลยว่าถ้าไม่สุกถ้าไม่ม่วงไม่ต้องมาเก็บ มันบอดแซบนะคะทุกคน เออ <laughs> ไม่กินแล้วอ่ะ ทุกคนคะบีไปหา ถุงพลาสติกที่บ้านแม่ย่ามาแล้วนะคะทุกคนแต่บีจะไปเก็บไอ้ลูกที่เราจะเอาไปตำมะยมกันนะคะ ว่า มาดูว่าเดี๋ยวจะ อร่อยแค่ไหน ตามไปเก็บด้วยกันค่ะทุกคน แสงอาจจะจ้าหน่อยนะคะทุกคนแต่ว่า นี่คือแบบ ช่วงแบบทุ่มสองทุ่มแล้วนะเยอรมันนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บไอ้ลูกมะยมของฝรั่งก่อนดีกว่า ทุกคนคะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ นี่ค่ะทุกคน แต่ว่าบีว่าบีจะเก็บไม่เยอะนะเพราะว่า บีกินคนเดียวอ่ะบีก็ไม่รู้ว่าจะเก็บเยอะไปทำไมก็คือเก็บแค่เรากินคนเดียวนะคะแค่แบบ พอเอาไปตำนะคะทุกคน ก็คือบีกะว่าจะผสมลูก มะยมฝรั่งพันธุ์นี้แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งที่ลูกเล็กกว่าตรงนี้แต่ว่าบีว่ารสชาติมันคล้ายๆกันนะคะก็คือ เอาไปแค่ ไม่เยอะค่ะทุกคนประมาณนี้ก่อนนะ ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเก็บอีกต้นหนึ่งตรงนู้นที่มีเยอะกว่าตรงนี้นะคะ ไปกันดีกว่าทุกคนคะนี่คืออีกต้นหนึ่งที่บอกบีบอกว่าบีจะมาเก็บนะ ว่าต้นเนี้ยเขามีเยอะกว่าเพียงแต่ว่าลูกเขาอะจะไม่ใหญ่เท่า เท่าที่บีเก็บมาเมื่อกี้ แต่ว่าความเปรี้ยวอะพอๆกันค่ะทุกคน ตายละ มันขึ้นกับหมามุ้ย คันมือแล้วอ่ะ ลืมดูทุกคนนี่ค่ะหมามุ้ยฝรั่ง ตัวนี้ ไม่น่าไปเก็บมุมนั้นเลยอ่ะคันมือเลย เอามา มาอีกมุมหนึ่งนะคะทุกคนซึ่งเราจะเอาแบบมุมสูงกว่านี้นะ นี่ค่ะทุกคนตรงเนี้ยไม่เจอหมามุ้ยแล้ว แต่บีพยายามจะเก็บลูกที่มันแบบว่าใหญ่ๆหน่อยนะ เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ พวงหนึ่งมันมีเยอะมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเราเลือกลูก ใหญ่ๆดีกว่านะคะ โอ้ เป็นไงคะทุกคนพอแล้วนะคุณคนนี้พี่เก็บแบบว่า กินคนเดียวอะไม่รู้จะเก็บทำไมเยอะแยะก็คือเก็บแค่พอกินคนเดียวนะคะประมาณนี้นะคะทุกคน ได้อยู่นะ เดี๋ยวไว้กลับบ้านอ่ะเดี๋ยวไปตำมะยมกันดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวทำให้ชิมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้มาถึงที่บ้านแล้ว เรามาเริ่มตำ มะยมกันเลยดีกว่านะคะมะยมฝรั่งของเราที่เราเก็บมาจากบ้านพ่อปู่แม่ย่าเริ่มจากกระเทียมเลยนะ จากนั้นพี่ก็ใส่ พริกสดเรานะคะ สามเม็ด จากนั้นเราก็เอาลูกไอ้ มะยมฝรั่งนะคะ ที่เราเรียกมะยมฝรั่งแต่ว่าที่เยอรมันเรียกชตากะแบร์นะคะ ใส่ลงไปกันเลยค่ะทุกคน ตามให้แบบพอปุๆนะ ว้า ทำไมมันกระโดดสูงจัง ตามให้พอปุๆนะคะทุกคน กระเด็นออกไปแล้วหนึ่ง ทุกคนจะเห็นว่าไอ้มะยมฝรั่งนี้เริ่มจะแบบปุๆแล้วนะคะทุกคน บีขอใส่น้ำตาลหน่อยนะ จากนั้นเราก็ใส่ น้ำปลานะคะทุกคน ที่ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้าค่ะทุกคน บีว่ามันเริ่มจากแบบความแซ่บนะคะ บีจะใส่น้ำตาลปี๊บซะหน่อยนะคะทุกคน เพื่อความแซ่บ สักนิดนึง ไม่ให้มันเปรี้ยวมากนะคะ อืม โอ้ น้ำลายสอค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะมาชิมกันดีกว่า มาค่ะทุกคนเดี๋ยวมาชิมกัน <laughs> ว่ามันจะแซ่บแค่ไหน นี่บีตำสำหรับกินคนเดียวนะคะทุกคน กินเยอะกว่านี้ก็คงจะ ขี้แตกแล้วขอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคน มาลองชิมกันดีกว่าต้องเปรี้ยวแน่ๆเลย อืม เว้ย มันเปรี้ยวแต่มันอร่อยอ่ะทุกคนค่ะ รสชาติแบบ อือหือ เปรี้ยว สะใจเข้มข้นมากทุกคน อืม อร่อยอะค่ะแล้วมันก็กรุบๆด้วย อือหือ อือหือ โอ้ต้องดูสีมันน่ากินมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ สีแล้วก็ชิ้นน่ะเหมือนตำมะยมบ้านเรามาเลยนะ แล้วอร่อยทุกคน หอมกลิ่นปลาร้าฉ่ำมากเลย อืม อร่อยมากเลยทุกคน ไม่รู้พรุ่งนี้จะขี้แตกป่ะนะแต่ว่ารสชาติสุดยอดมากค่ะ มันเปรี้ยวสะใจมากเลย อืม เปรี้ยวปากทุกคน ว้าย เอาเป็นว่า บีขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ กินต่อให้เสร็จ แล้วพรุ่งนี้ขี้แตกหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวจะมาบอกทีหลังนะ แต่ว่าอร่อยมากทุกคน อยากให้ทุกคนไปลองทำนะคะ ถ้าใครอยู่เยอรมันก็ถ้าเจอต้นนี้ก็ลองต้มอ่ำตำกินนะคะทุกคนบอกว่ามันแซ่บมาก ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ